วันนี้วันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ฝนยังตกอยู่เลยเมื่อเช้าตกแรงมาก ตกแบบนี้นะครับ มีผลอะไรในอนาคตนะ ใครปลูกพืชช่วงหน้าหนาวครับ ฟังทางนี้เลย เดี๋ยวเราเจอปัญหาแน่ๆนะครับ เรื่องอะไรตามกันมา ฝนตกแบบนี้นะครับ พฤศจิกายังตกอยู่เลยเนี่ย บอกได้เลยว่าความชื้นปีนี้ความชื้นในดินสูงมากๆนะ ใครจะปลูกพืชนะครับ พืชผักข้าวโพด หรือพืชอะไรหลังจากนี้ไปนะครับ เมื่อเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ความชื้นเยอะขนาดนี้น้ำค้างแรงแน่นอนครับ สิ่งที่ต้องระวังในอนาคตคือ ราน้ำค้างนั่นเองครับ เชื่อว่าปีนี้ราน้ำค้างระบาดหนักแน่นอนนะครับ ทั้งในข้าวโพดและในพืชผัก ฉะนั้นเนี่ยต้องแก้ให้ไว ต้องป้องกันให้ดีนะครับ ราน้ำค้างเป็นเยอะต้องรักษาให้ไว ถ้ารักษาไม่ไวจะเกิดปัญหาได้นะครับ เฮียแนะนำเลยตัวนี้เลยนะครับแว็กเซียนนี่เลยที่เฮียใช้ประจำนะฮะช่วงราน้ำค้างหนักๆนะครับไฟทอปธอร่าราน้ำค้าง ช่วงนี้ทำไมต้องใช้แว็กเซียน เพราะว่าแว็กเซียนเนี่ยเข้าทำลายเชื้อรานะครับประเภทราน้ำค้างนะ action ไวทำงานไวเหมาะกับความชื้นสูงขนาดนี้ราน้ำค้างแรงๆขนาดนี้ วิธีใช้นะครับ ถ้าเป็นพืชผักทั่วๆไปนะครับ1ขวดต่อน้ำ 400 ลิตรนะครับ แต่เฮียแนะนำให้ผสมไปด้วยคือตัวโฟเคีย1ต่อ1นะฮะคู่นี้เลยได้น้ำ 400 ลิตร พืชผักสวนครัวใช้สูตรนี้เลย action ไวและฟื้นต้นไวได้ทั้งเชื้อราราน้ำค้าง แล้วก็แบคทีเรียด้วยนะครับ แต่ถ้าใครปลูกข้าวโพดนะเฮียแนะนำว่าไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับข้าวโพดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลูกตอนนี้ หรือข้าวโพดหวานปลูกตอนนี้นะครับแนะนำให้คลุกไปเลยนะครับอัตราการใช้เนี่ยถ้าข้าวโพดอาหารสัตว์ทั่วๆไปเลย1ขวดนะครับได้ข้าวโพด15 กิโลกรัมถ้าใครปลูกข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียวหรือข้าวโพดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เฮียแนะนำว่าให้ใช้อัตราอยู่ที่ประมาณ 15 ถึง 20 ซีซีนะครับต่อข้าวโพด1กิโลกรัมจะคุมได้ถึง 20 วัน รอดพ้นจากราน้ำค้างแน่นอนหรือใบลายในข้าวโพดแน่นอนเลยนะครับหรือถ้าใครเป็นแล้วนะครับเราสามารถใช้แว็กเซียนนะครับ คู่กับนี่เลยโฟเคียได้นะครับ1ต่อ1นะครับต่อน้ำ200 ลิตร ฉีดให้ทั่วนะครับป้องกันการเกิดใบลาย ป้องกันการเกิดราน้ำค้างนะครับอ้าวฤดูกาลนี้นะครับแนะนำเลยว่าแว็กเซียนต้องการให้ไวต้องการแก้ให้จบต้องการแก้ให้เร็วแว็กเซียนและนี่แว็กเซียนลงมาแล้วนะครับเยอะเลยใครมีปัญหาเรื่องของเชื้อรานะครับในพืชไร่พืชสวนนาข้าวนะครับให้ส่งภาพมาดูใต้คลิปเลยครับเดี๋ยวเฮียตอบให้นะครับขอบคุณครับ